สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คนสู่คนจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับสาวจันทร์จากช่องมาดามภูไทแชนแนล สาวภูไทหัวใจมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้สาวจันทร์ก็มากินข้าวเที่ยงเนาะ อยู่บ้านนัทสุภกฤษนะคะ เพิ่นเฮ็ดปลาจุ่มได้พี่น้อง เฮ็ดปลาจุ่มเขากินแซ่บแซ่บได้จ้ะ ร้านเพิ่นนี่สุดยอดพี่น้อง ตำมะฮุ่งแน่ เพิ่นเลยในละอย่างละแนวเนาะ กุ้งเต้นกุ้งเพิ่นก็ได้ ได้จ้ะร้านเพิ่น เห็นไหมพี่น้องมากินนำกันจ้า โอ้ ปลาจุ่มนะคะ พี่น้องจ้า ปลาจุ่ม ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเบิ่ง เต็มสามบาทไง กินหมดอยู่บ่แล้วเนี่ยค่ะสาวจันทร์
เต็มกระตา
ผักนะคะ พี่น้องจ๋า ครับ ผักกระตาหนึ่งนะคะ เบิดเนี่ยก็ขอใหม่ได้พี่น้องฟรีจ้า เห็นไหม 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 น้ำจิ้มสองอย่างนะคะ เพื่อนๆ จ๋า น้ำจิ้มขม แจ่วเอาขี้ปลานิลพี่น้อง ก็ขมนิดหน่อย อันนี้ก็น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวหวานๆ แซ่บๆ จ้ะ นัวๆ นะคะ ยามเที่ยงก็แวะมากินจ้า เครื่องดื่มเฮากันนี่แหละจ้า พี่น้องจ้า บ่ได้กินฟองกินหยังดอกจ้า ยามใดก็กินอันนี้เนาะ น้ำเพื่อสุขภาพซะก่อน น้ำโค้กน้ำเปล่านี่แหละจ้า มากับทีมงานนี่แหละจ้า จ้า ตำมะฮุ่งแซ่บก็ได้นะจ้า ปลาจุ่มแซ่บนัวสดร้อนๆ จ้า จักมื้อซะก่อนสาวจันทร์สิพามาเบิ่งยามแลง เป็นว่าเลอ ม่องนี้นะพี่น้อง ยามแลงนี่เพิ่น อย่าว่ากันนะคะ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงจ้า พี่น้องจ้า เพลงนัทสุภกฤษจ้า ต้นเดือนมีนาเนาะ ซิงเกิลให้มันชัดเจนนะคะ โดยนัทสุภกฤษนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ
เพราะเหลือผู้ติดตามช่องสาวจันทร์ก็ติดตามช่องนัทสุภกฤษนำเด้อจ้า
โดย ขอบใจหลายๆ เด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากมาดามภูไทนำเด้อครับ
จ้า
คนจะมาต้องมาทนให้เสียเวลา เลือกใครที่ต้องบอกมา จะมาต้องลีลา หยิบเลือกสองแคมอัพใครที่เจ้าฟ้าเลือกภรรยามา ซึ่งเลือกทั้งสองคน อย่าให้เป็นเรื่องสับสน ให้มันวกวน ต้องให้มันชัดเจน เลือกให้ถูกเลือก บ่แม่นของเหลือของเล่นผู้ใด
ไฟแรงจัง เอาไฟลงอีกได้ไหม
บ่ดี อย่าให้เรื่องราวอย่างนี้มันบ่ชัดเจน บ่ได้มีปัญหา
ม่วนเนาะเพลงนี้เนาะ เพราะจังเลย
บ่ให้ตั้งตัว บ่ให้ตั้งตัว
นั้นสิเข้ามา
พี่น้องได้ยินบ่คะเพลง
เจ้าบ่มีอาการ เจ้าบ่ได้แสดง
ฟังไปฟังมาก็ม่วนเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ่ได้ตั้งตัว ของนัทสุภกฤษคือกันจ้า
มาเหยียบใจ บ่ได้คิดได้ฝัน
ก็สิเห็นสาวจันเอาลงคลิปก่อนๆ เลยล่ะจ้าเพลง
ฝากช่องเค็ดแคลเด้นำเด้อ
บ่ได้มีท่าที
พี่น้องได้สองมืออีก
เค็ดแคลเด้
โอ้ย ติดตามนะไม่ทันเด้อเนาะ เค็ดแคลเด้นะพี่น้อง
เลยบ่ได้เตรียมตัว
เลยบ่ได้เตรียมใจ
เลยบ่ได้เตรียมการ
เอาไว้
สร้างความรุนแรง
ลมที่ยืนเบิดแฮง ถูกเธอแทงข้างหลัง น้องๆ สองสาวนี่มาอันฝึกประสบการณ์วิชาชีพอยู่อำเภอเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้อันนัดสุภกฤษก็เลยมาเลี้ยงจ้า ที่จริงสาวจันไม่ฮู้จักนะจ้าว่าเพิ่นสิเลี้ยง เพิ่นเซอร์ไพรส์นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อเพื่อนจ้า เดี๋ยวพี่น้อง ยามแลงเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ